เสียงกริ่งโทรศัพท์ดังขึ้นเพียงห้วงเดียว ผู้รับสายก็ยกหูแล้วกรอกเสียงเขาลงไปอย่างนุ่มนวลว่า สวัสดีครับขวัญชัยผู้สายที่นั่นที่ไหนครับ
ที่แห่งหนึ่งครับสารวัตรจะเพิ่งทราบเลย
ภูตเหลือง ผลงานอาชญานิยายจากปลายปากกาของอรวรรณ ได้มีการเล่นตลกกันขึ้นแล้วขวัญชัยคิดเขาส่งบุหรี่เข้าปากอัดพลืดเดียวแล้วพ่นลงไปในกระบอกโทรศัพท์เอางั้นตลกต่อไป
ผมรับรองได้ว่าไม่มีการเล่นตลกเลยแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียว
เสียงนั้นทำให้ขวัญชัยเริ่มสนใจในสำเนียง ว่าต่อไป
ผมได้ทราบมาว่ามีรายชื่อคน3 คนที่ตกอยู่ในกำมือสารวัตรและดูเหมือนสารวัตรกำลังออกตามตัวคน3 คนนั่นด้วยผมเกรงเหลือเกินว่าถ้าลงสารวัตรออกตามด้วยตัวคุณเองแล้วก็ลูกเมียมันก็มีโอกาสได้เฝ้าศพผัวเป็นแน่
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณ
เกี่ยวมากครับแต่ผมคิดว่าไม่จำเป็นที่ต้องอธิบายในเรื่องนี้มีคนบอกผมว่าบ้านที่ปากน้ำของญาติผู้ใหญ่สารวัตรกำลังจะซ่อมแซมใช่ไหมครับ ผมรู้มาเพราะฉะนั้นถ้าวางหูเสร็จสับปั๊บผมจะเขียนเช็ค 50,000 บาทอย่างช้าสารวัตรจะได้รับในตอนเช้าหรือบ่ายพรุ่งนี้แล้วก็ไปรับเงินสดที่แบงค์ได้เลย
เพื่ออะไรกันพี่ชาย
ก็เพื่อให้ศรัทธาของผมที่มีต่อสารวัตรแน่วแน่ขึ้นว่าเพียงแต่คุณลั่นปากออกมาคำเดียวก็มีค่ายิ่งกว่าสัญญาที่เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรเป็นไหนๆเพียงแต่สารวัตรทอดทิ้งรายนามคนทั้งสามเลิกสนใจพวกเขาอีกต่อไปมิตรภาพเราจะเริ่มต้นและนานไปคุณกับผมจะได้รู้จักกันกระทั่งคุณเข้ามานั่งในบาร์เหล้าภายในบ้านผมกระทั่งผมบันดาลให้สารวัตรมีเงินสดในธนาคารอย่างน้อยก็เลข6 ตัว
ติดสินบนละสิ
ก็เพราะอย่างนี้สิครับผมถึงไม่อาจไปติดต่อกับสารวัตรโดยตนเองได้ทำไมเราไม่นึกถึงชีวิตคนเราในวัยของสารวัตรจะไม่คิดหาความสุขบ้างดอกเหรอสารวัตรก็ยังหนุ่มอยู่และคน3 คนนั่นก็ไม่มีความหมายอะไรนัก
อ๋อมันต้องมีมากมีมากทีเดียวพี่ชายถ้ามันไม่มีที่ไหนหรือจะเอาเงินมายัดกระเป๋านับเรือนหมื่น
ผมหมายความว่ามันมีความหมายสำหรับผมแต่พวกมันไม่มีความหมายสำหรับสารวัตรต่างหาก
ขวัญชัยสุริยาอาจหลับตาหรือไม่จำเป็นแต่เขาก็เห็นเงิน 50,000 บาทลอยขวางทันใดนั้นเขาหัวเราะอย่างเยาะเย้ยคนประเภทเขาไม่มีอะไรที่จะซื้อได้ไม่ว่าจะอยู่ในความคับขันสักเพียงไร <laughs> เอาละยุติกันทีอัวมีงานต้องทำต่อไปนี้หรือก็มาเพิ่มงานยุ่งยากให้อัวอีกอย่างหนึ่งแล้ว
อะไรล่ะครับ
ก็นอกจากไอ้หมอ3 คนนั่นแล้วอัวยังต้องควานหาตัวลือให้ได้ยังไงล่ะ
สารวัตรหาตัวผมเพื่อประโยชน์อะไรแม้ได้ก็ไม่เกิดประโยชน์ผมมันเพียงชั้นลูกจ๊อกนี่แปลว่าไม่มีการตกลงกันเหรอครับ
ก็จนกว่าอัวจะได้เห็นหน้าลือ
ถ้าอย่างนั้นก็เรียกว่าไม่ตกลง
แน่นอน
แล้วคุณจะเสียใจภายหลังนอกจากไม่ได้ลาภแล้วยังจะเสียอะไรอีกหลายอย่างที่สารวัตรไม่เคยคิดจะเสีย
ขวัญชัยกระแทกโทรศัพท์ลงกับที่เอนหลังพิงพนักเก้าอี้หวนนึกถึงรายนามคนสามคนที่อยู่ในข่ายที่เขาต้องการตัว วอมิงฟอ เล็กหรือเต็กแซ่โข หลุยมาร่าในสามคนนี้เขาจำได้ว่าเขาเคยเห็นหน้าอย่างคลับคล้ายคลับคลาคนเดียวคือเล็กหรือเต็กซึ่งเป็นลูกครึ่งจีนแต้จิ๋วสายของเขารายงานว่าคนคนนี้พูดได้หลายภาษาและคล่องแคล่วมากสำหรับภาษายวนฝรั่งเศสอังกฤษฮกเกี้ยนรวมทั้งไทยด้วยเขาแน่ใจว่าหากพบเล็กเข้าที่ไหนเขาต้องจำได้หลุยมาลาเป็นคนสัญชาติโปรตุเกสเดินทางจากมาเก๊าผ่านฮ่องกงมากรุงเทพเขาติดต่อกรุงเทพและไซ่ง่อนอยู่เสมอเมื่อปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มสนใจในความเคลื่อนไหวของเขาหลุยซึ่งพักอยู่ในโรงแรมมาเจสติกสีลมก็ล่องหนไป วอมิงฟอร์ไหนว่าเป็นหลานชายผู้จัดการใหญ่บริษัทวังออนซึ่งเป็นบริษัทประกันภัยทางทะเลเขาได้ทราบว่าบริษัทนี้มีกิจการไม่สู้มั่นคงนักแต่หมอนี่ใช้เงินเป็นเบี้ยสายของเขาอีกเหมือนการรายงานว่าเขากำลังหลงไหลแม่สาวครึ่งไทยครึ่งจีนคนหนึ่งชื่อจริงอย่างไรไม่ปรากฏแต่เรียกกันว่าแม่โลตัสหรือแม่ดอกบัวในยามที่ภัยแดงกำลังล้อมรอบเมืองไทยเข้ามา วงการเจ้าหน้าที่ต้องมีความสนใจต่อคนต่างด้าวบางจำพวกเป็นพิเศษบุคคลทั้งสามนี้อยู่ในข่ายที่น่าสนใจอย่างยิ่งและบัดนี้ความสนใจของคนทั้งสามอยู่เหนืออื่นใด เสียงจากสายนั่นเองเขาขับรถโฟล์คสวาเกนซึ่งซื้อมาจากเพื่อนและชำระเงินผ่อนยังไม่หมดกลับบ้านพร้อมบรรทุกเอาเรื่องราวของเสียงจากสายไว้เต็มสมอง เขาเช่าบ้านเดือนละ400 บาทอยู่ในซอยเล็กๆภายในซอยนานาใต้ความจริงฐานะของเขาไม่เรียกว่ายากจนอะไรนักญาติพี่น้องอีกหลายคนอาจไม่ชอบความบุ่มบ่ามของเขาหรือเห็นว่าอาชีพเขาแหกคอกไปก็ตามแต่เขายังมีคุณตาอีกคนหนึ่งที่รักและเอ็นดูเขามากกว่าใครทั้งหมดนอกจากนั้นเขายังเป็นสุดที่รักของใครอีกคนหนึ่งซึ่งเขารักของเขายังจับใจคนคนนั้นก็คือกนิษฐาน้องสาวคนสุดท้องซึ่งอาภัพมาแต่กำเนิดคือตาบอดทั้งสองข้างซึ่งไม่ยอมไปอยู่กับญาติพี่น้องอื่นๆกนิษฐาเป็นคนสวยและจะสวยอย่างชนิดที่ทั้งชายและหญิงต้องเหลียวมองครั้งแล้วครั้งเล่าหากว่าตาเธอไม่บอดแต่เมื่อเธอพิการเช่นนั้นโลกนี้จึงยุติธรรมต่อเธอน้อยเกินไปเธออยู่ด้วยความรักพี่ชายของเธอและความรักของเธอที่มีต่อเขาโดยไม่หวังอะไรอื่นอีกข้อนี้ทำให้เขาไม่อยากแต่งงานเพราะเขาเป็นสิ่งที่แยกออกจากน้องสาวไม่ได้และใครจะมารักน้องของเขาน้อยกว่าเขาก็ไม่ได้อีกเช่นกัน ที่บ้านเขามีบ็อกเซอร์ขนาดดุเป็นเสืออยู่3ตัวมันเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของคณิษฐาซึ่งรักกันมากและมักจะเรียกว่ายามระวังเหตุ นอกจากนั้นคือในสิบตำรวจตรีซ้อนแว่นทิพย์ประจำกรมตำรวจนางอ่อนน้าสาวของซ้อนรับทำหน้าที่เป็นแม่บ้านและคอยดูแลน้องสาวพิการของเขาคนสุดท้ายคือแก้วซึ่งพ่อแม่มีภูมิลำเนาอยู่ปักใต้แล้วเอามาฝากฝังไว้เพื่อเรียนหนังสือแก้วเป็นผู้มีความสนใจในทางตำรวจเยี่ยงเดียวกับเขาแต่ยังมีวัย17 ปีและก็ตั้งใจจะเป็นตำรวจให้ได้ขณะนี้ยังเรียนอยู่ชั้นมัธยมปีที่ 6 คนเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ได้รับความไว้วางใจจากเขาทั้งสิ้น สาเหตุที่ทำให้เสียงจากสายประทับอยู่ในสมองของเขาก็คือเขารู้สึกว่าฝ่ายนั้นมีพฤติการที่แปลกประหลาดดูเหมือนจะหมิ่นเขาอยู่ในทีและพฤติการเช่นว่านี้ไม่เคยปรากฏมาก่อนไม่ว่ากับนายตำรวจคนใดและเขาก็ปล่อยให้มันสูญหายไปเหมือนเข้ากลีบเมฆไม่ได้เป็นอันขาด การเป็นนายตำรวจไม่ดีอย่างหนึ่งสำหรับบางคนที่ต้องการเวลาของความสุขสบายขณะที่ร่างกายต้องการพักผ่อนสมองต้องการผ่อนคลายบางคราวเขาก็เบื่อหน่ายแต่ดูเหมือนว่ามันเกิดขึ้นในพริบตาเดียวเท่านั้นบางทีมันอาจเป็นเพราะความชาชินกระทั่งสำนึกว่าตลอด 24 ชั่วโมงนั้นเป็นงานและบางคราวเขามีโอกาสออกไปหาความสุขสำราญอย่างคนหนุ่มทั้งหลายเช่นกัน ว่าถึงความรักแม้จะผ่านผู้หญิงมามากแต่เขายังไม่เคยมีความรักอย่างจริงจังหรือมีความมุ่งหวังที่จะแต่งงานจนกระทั่งคุณตาของเขาออกปากและปรารภเรื่องงานแต่งงานของเขาเห็นจะต้องตกเป็นภาระของท่านอีกแน่นอนมีผู้หญิงหลายคนหมายปองเขาตั้งแต่ผู้หญิงเต้นรำตามบาร์คาบาเร่ไปจนกระทั่งผู้หญิงที่มีชาติตระกูลดีแต่เขามักจะพันพัวกับผู้หญิงประเภทสมัครเล่นและงานเต้นรำนั่นแหละเป็นส่วนมากเพราะเขาไม่ต้องรับผิดชอบไม่ต้องให้คำมั่นสัญญาหรือพูดกันถึงเรื่องการแต่งงานสำหรับโสเภณีบางคนตลอดกระทั่งแม่เราหรือพวกผู้หญิงเต้นรำบางครั้งบางคราวเขากลับได้ประโยชน์จากหล่อนในด้านการสืบสวนและเขาไม่เคยดูดายหล่อนเหล่านั้นพวกเขาจะได้รับการตอบแทนอย่างงดงามอย่างคาดไม่ถึงทุกรายไป ลำพังเงินเดือนขวัญชัยสุริยาต้องชักหน้าไม่ถึงหลังอย่างแน่นอนแต่เขาได้เงินจากคุณตาก้อนใหญ่ๆเสมอน้องสาวเขาเป็นทูตเจรจาแทนพี่ชายได้เป็นอย่างดีการที่คุณตาให้ความรักความเอ็นดูแก่เขาในระยะหลังๆนี้เนื่องจากเขาเป็นลูกที่ไม่ต้องชะตาคุณพ่อคุณแม่มาแต่เยาว์วัยนั่นเองและตลอดเวลาคิดว่าตนคงไม่ได้รับความเอ็นดูจากผู้ใหญ่เขาก็ไม่เคยบากบั่นเข้าไปขอร้องใคร บ่ายวันนั้นเขาได้รับข่าวดีเป็นพิเศษกระทั่งเกือบลืมเรื่องเสียงจากสายเสียสนิทเมื่อกนิษฐาเป็นคนบอกเขาว่า คุณตามาที่นี่ค่ะพี่ขวัญหนูไม่รู้ว่าใบเสร็จรับเงินของพี่วางไว้ที่ตรงไหนมันวางอยู่บนโต๊ะกลางห้องรับแขกนั่นเองท่านเห็นเขาก็ถามหนูว่ารถยนต์นะซื้อผ่อนเขาเหรอด่าเลยสิเขาทายเปล่าค่ะท่านว่าท่านสงสารสมัยนี้เป็นสมัยที่ต้องมีรถใช้แล้วพี่เป็นนายตำรวจด้วยปีหน้าจะได้เป็นนายพันแล้วท่านไม่เห็นเป็นการสุรุ่ยสุร่ายเลยหนูก็เลยเอาเช็คของท่านวางไว้ที่หน้าโต๊ะเครื่องแป้งของพี่ขวัญนะคะเงินเรายังให้เขาไม่หมดอีก 20,000 ไม่ใช่เหรอเหลือ 12,000 เท่านั้นนะนิด สาวสวยพิการยกมือขึ้นปิดปากหัวเราะด้วยกิริยาที่น่ารักสำหรับพี่ชาย หนูเลยบอกท่านไปว่าอีก 25,000 ทีหลังพอจับได้แล้วโดนโขกหัวเที่ยวนะนิดท่านคงไม่ทำเราหรอกค่ะท่านเอ็นดูเราออกจะตายไปทีนี้มีอีกเรื่องหนึ่งท่านสั่งให้หนูบอกพี่ว่าวันอาทิตย์นี้ให้ไปบ้านปากน้ำให้ไปทานข้าวกลางวันที่นั่นด้วยและต้องไปให้ได้นอกจากจะให้พี่ไปพบกับช่างที่จะมาซ่อมตึกท่านแล้วท่านพูดของท่านอย่างไรชอบกลหนูสังเกตน้ำเสียงท่านยังไงพี่กลท่านบอกว่าท่านอยากจะให้ใครคนหนึ่งเขารู้จักพี่ขวัญหรือไม่ก็ให้พี่ขวัญรู้จักใครคนหนึ่งนายตำรวจของหนูลองเดาสิคะ มันน่าจะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่นไง น้องสาวร้องหนูเองก็เดาเหมือนพี่เป๊ะเทียวค่ะหนูรู้ว่าพี่ออกจะไม่ชอบแต่หนูก็เห็นว่ามันจำเป็นนะที่พี่ต้องเอาใจท่านบ้างมีหลายเรื่องหลายอย่างที่ท่านต้องหารือพี่เป็นต้นว่าท่านว่าท่านจะปล่อยไอ้ฟอร์ดบุโรทั่งของท่านเสียทีแล้วจะซื้อรถขนาดใหญ่ไหมก็ยังนึกไม่ออกจะซื้ออย่างไหนดีนี่หนูเห็นท่านบ่นนะคะแล้ววันนี้มีใครมาหาพี่อีกหรือเปล่าเสียงค่ะเสียงมาหาพี่แล้วสั่งว่าค่ำวันนี้ทุ่มตรงจะมาอีกฟังเสียงดูคงเป็นเรื่องสำคัญแน่นอนถ้าหมอจะมาสองครั้งสองคราอย่างนี้ไม่ร้อนเงินก็ต้องมีข่าวอะไรสักอย่าง เสียงเป็นคนสำคัญของเขาครั้งหนึ่งเขาเป็นตัวร้ายกาจที่ขึ้นชื่อลือชาที่สุดและเป็นเรื่องประหลาดของวงการอันใกล้ชิดกับเขาที่ว่าขวัญชัยสามารถเอาเสียงอยู่มือเสียงเป็นคนจริงเท่ากับเขาก็เป็นคนจริงแต่อันธพาลคนนั้นยอมรับกับเขาว่าความถูกชะตาและความจริงของเขารวมทั้งบุญคุณที่เขาเคยป้องกันเสียงให้พ้นจากการถูกลุมกินโต๊ะจากนักเลงอีกพวกหนึ่งซึ่งเป็นผลให้เสียงเกือบวอดวายไปแล้วนั่นเองทำให้วิถีชีวิตของเสียงเปลี่ยนใหม่หมดแม้ว่าเขาจะยังย่ำอยู่แถวตรอกเล็กซอกน้อยในเขตเยาวราชราชวงศ์อนุวงศ์ดะไปจนถึงบางรักถนนตกยังมีชั้นเชิงแต่มือของเสียงไม่ได้แตะต้องกับเลือดคนอีกต่อไปแล้วคุกตารางก็ห่างเขาเป็นลำดับตรงกันข้ามเขากลับตั้งต้นทำงานให้เป็นประโยชน์กับทางราชการตำรวจผ่านทางขวัญชัย เสียงนี้เองที่เขาใช้เป็นสายออกติดตามวอหมิงฟอและเล็กในตอนค่ำวันนั้นเสียงก็มาถึงขณะที่ขวัญชัยกินอาหารค่ำอยู่กับน้องสาวขวัญชัยอิ่มข้าวเขาสั่งให้เอาแก้วกับเหล้าแม่โขงและโซดาออกไปที่ระเบียงบ้านอันโปร่งเสียงเห็นขวดเหล้าเขาก็หัวเราะ <laughs> เดี๋ยวนี้สารวัตรไม่กินตาขาวหรอกเหรอครับนานๆเอาทีเสียงเขาตอบอย่างกันเองบ่อยนะเดี๋ยวคอมันสูงเล่นอย่างอื่นไม่ได้แล้วมืออย่างเราก็กินบ่อยไม่ได้ผมหาให้เอาไหมอย่าดีกว่าสารวัตรนี่ทำไม่ถูกอย่างหนึ่งนะครับเสียงบ่นมีบางคนที่มันนับถืออย่างจริงใจบางคนที่สารวัตรทำบุญคุณกับมันมันก็อยากฉลองพระคุณบ้างไม่ใช่มาติดสินบนเมื่อไหร่อย่างร้านตู้ทองที่ถูกกวาดจนหมดตู้สารวัตรจับตัวผู้ร้ายได้ของคืนหมดมันบ่นกับผมว่ามันยังไม่ทันจะเอ่ยสักแอะสารวัตรก็บอกปัดอย่างไม่ใยดีเอาเสียเลย <laughs> มันว่าสารวัตรเป็นคนดุดุจนไม่ต้องพูดอะไรกันแล้วครับ เสียงเป็นคนที่ดูอย่างผิวเผินจะเห็นว่าเป็นผู้ที่ไม่มีอะไรน่ากลัวเลยจนนิดเดียวเขาเป็นลูกจีนเกิดในเมืองไทยร่างแบบบางหน้าซีดอย่างคนตกอยู่ภายใต้อำนาจยาฝิ่นแต่แววตาเขาเท่านั้นที่บอกชัดว่าคนอย่างเขาพร้อมผจญหน้ากับทุกอย่างไม่ว่าร้ายแรงสักเพียงใดโดยไม่ย่อท้อถอยหลังแม้แต่ก้าวเดียวพวกพ้องนักเลงทุกคนรู้ว่าเขาลงได้ลั่นวาจาอะไรออกมาแล้วเป็นว่าเขาต้องรักษาถ้อยคำไว้ยิ่งกว่าคำสาบานเขาเป็นคนพูดน้อยสำหรับคนจำนวนมากแต่เขาก็เป็นคนขี้เล่นพูดจาสนุกสนานตลกโปกฮากับบางคนอย่างขวัญชัยและหากว่าเขาไปมีลาภอะไรมาก็เป็นต้องมีของกำนันมาฝากกันนิทาทุกคราวไปเขาจึงเหมือนบุคคลในครอบครัวขวัญชัยคนหนึ่งแต่การติดต่อของเขากับขวัญชัยได้ถูกปกปิดเป็นความลับอย่างยิ่งยวดมาโดยตลอด ทั้งสองดื่มแม่โขงคนละถ้วยเสียงจุดบุหรี่สูบแล้วเริ่มเจรจางานทันที วิมานเปิดแล้วครับ วิมานเป็นนามของสโมสรราตรีที่เปิดขึ้นในย่านชาวจีนภายในตรอกเทียนกัวเทียนภายในบริเวณสถานที่แห่งนี้ใช้เครื่องปรับอากาศทำความเย็นผู้ถือหุ้นทุกคนเป็นชาวจีนทั้งหมดมีข่าวลือออกมาว่าภายในสถานที่แห่งนี้มีความจริงแท้ซ่อนอยู่ว่าไม่ปรารถนาจะต้อนรับคนอื่นนอกจากชาวจีนด้วยกันแต่ก็เป็นไปไม่ได้สำหรับนายตำรวจและบุคคลบางคนฉะนั้นบริการสถานที่แห่งนี้แม้ว่าจะดีงามน่าเที่ยวน่าหย่อนใจสักเพียงไรก็เป็นสถานที่ขูดเงินอย่างวอดวายไปเลยทีเดียว แล้วมีอะไรเกี่ยวข้อง มีครับ เขาพยักหน้า คือว่ามีผู้หญิงที่สั่งจากฮ่องกง15 คนเป็นรุ่นแรกส่วนหัวหน้าผู้ควบคุมผมแน่ใจเหลือเกินต้องเป็นแม่ดอกบัวอะไรของคุณนั่นแหละทีนี้หากว่านางนั่นทำงานที่วิมานไอ้มิงฝ่อก็ไปไหนไม่รอดคนของผมทำงานเป็นบอยเสิร์ฟอยู่ที่นั่นเล่าว่าประมาณ 2:30 2 คืนมาแล้วมันเห็นแม่ดอกบัวนั่งรถปอนเตียกไปกับผู้ชายคนหนึ่งที่มันพยายามสังเกตเท่าไหร่ก็มองหน้าไม่ถนัด งั้นดีละเดี๋ยวคืนวันนี้อัวไปดูลาดเลาหน่อย คืนนี้5 ทุ่มผมก็ไปครับอย่าชวนเขารวยโปมเมื่อบ่ายวันนี้30,000เขาว่าจะเลี้ยงดูผมเต็มที่แต่วางใจเถอะครับถึงยังไงผมต้องจับตามองสารวัตรตลอดเวลาอยู่แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งสารวัตรเคยได้ยินใครพูดถึงคำว่าภูตเหลืองบ้างไหมครับได้ยินแต่อัวคิดว่าเรื่องตลกว่ะภูตเหลืองภัยแดงอะไรพวกนี้ผมเองก็ยังฟังความไม่ถนัดนะครับแต่ขอเตือนสารวัตรว่าให้สนใจกับคำว่าภูตเหลืองให้จงดีเท่าที่ผมทราบมามันพูดกันว่าถ้าลงเป็นงานของภูตเหลืองแล้วก็เป็นงานวินาศทั้งนั้น1ฆ่าคน2ทำลายล้างและทรงอิทธิพลแผ่อิทธิพลให้แพร่หลายเป็นที่ยำเกรงพวกเศรษฐีหรือใครก็ตามที่เป็นเหยื่อมันมันต้องทำให้เห็นฤทธิเดชของมันเสียก่อนมันว่างานอย่างหนักทั้งนั้นแหละครับคราวนี้ <laughs> เสียงหัวเราะยังคนใจเย็นที่สามารถเก็บความรู้สึกต่างๆไว้ในส่วนลึกของหัวใจโดยไม่ให้ใครรู้ไม่ว่าจะอยู่ต่อหน้าเหตุการณ์ชนิดไหน สารวัตรไม่ได้ซ้อมยิงปืนกี่วันแล้วครับ2โอ้ยถ้าอย่างนั้นยังยิงลูกตาคนได้ยังไม่พลาดแน่ พูดถึงปืนผมเกือบลืมได้มา500นัดอยู่ในกระเป๋า เขาดึงเอากล่องลูกปืน.22ขนาดเล็กออกมาวางให้10กล่องปากก็ถามนึกอะไรขึ้นมาครับเจ้าลูกกรดขนาดสั้นมันไม่ดังกว่าประทัดเท่าไหร่เสียงสักวันเราอาจจำเป็นต้องใช้อัวมีปืนพิเศษกระบอกหนึ่งได้มาจากพวกนักบินมันเป็นปืนลูกกรดสั้นแต่มันก็ต้องใช้ลูกไรเฟิลไม่ใช่เหรอครับไอ้นี่พิเศษเสียงบรรจุได้เฉพาะขนาดสั้นเท่านั้นกี่นัดครับ5ถมเทไปเสียงหากจะเป่ากันในระยะสมควร เสียงเทแม่โขงลดลงครึ่งแก้วแล้วดื่มรวดเดียวหมด งั้นหมดเรื่องแล้วครับผมจะกลับคืนนี้พบกันที่วิมานสารวัตรจะเห็นว่าผู้หญิงที่นั่นสวยเยิ้มทุกคนกนิษฐาเดินออกมาจากห้องอย่างคล่องแคล่วเพราะคุ้นกับสถานที่เสียงหันไปมองสายตาเขาบอกชัดถึงความเวทนาและสายตาชนิดนี้ไม่มีใครได้เห็นบ่อยนัก เสียงจะพาพี่ไปหาผู้หญิงสวยที่ไหนจ๊ะกนิษฐาถาม
โอ้ยเสียงหลอกเล่นต่างหากแหละครับคุณหนูครับแผ่นเสียงเพลงญี่ปุ่นชอบไหมครับมีมาใหม่ 3-4 แผ่นถ้าชอบพรุ่งนี้บ่ายเสียงเอามาให้นะครับ
ขอบใจจ้ะเสียงจ๋าแต่ฉันไม่อยากรบกวนเลยเขาหันมายิ้มกับพี่ชายของเธอแล้วก็ตอบ
โอ้ยไม่มีอะไรที่เรียกว่ารบกวนหรอกครับเจ้าของร้านเขาชอบเสียงมากพรุ่งนี้เสียงมาใหม่นะครับ
กนิษฐาเชื่อว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะต้องไหว้เธอจึงชิงพนมมือไหว้ไปก่อน เสียงเดินตัวปลิวปากพึมพำไปตลอดทาง
น่าสงสารมากน่าสงสารจริงๆโลกนี้ไม่เห็นมีอะไรยุติธรรมสักอย่างทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเนาะ
คืนวันนั้นเขาไปปรากฏตัวที่วิมานซึ่งเมื่อโผล่เข้าไปก็เห็นว่าสมแล้วที่จะเรียกมันว่าวิมาน เพราะวิมานนั้นเป็นห้องเต้นรำที่ใหญ่กว่าสถานที่อื่นๆที่มีเครื่องระบายความเย็นปรับอากาศเวทีพวกนักดนตรีฟิลิปปิโนที่ล้วนแล้วแต่ผละมาจากงานที่ฮ่องกงมาเสี่ยงโชคดำเนินชีวิตใหม่ในเมืองไทยถูกตกแต่งอย่างสวยงามล้วนแล้วแต่มีค่าราคาแพงทำเป็นรูปดอกบัวสีเหลืองไฟจากพื้นเวทีกลมกลืนด้วยสีแสงต่างๆความร้อนความอบอ้าวไม่มีเหลืออยู่เลยและภายในห้องนั้นเต็มไปด้วยเสี่ยมือหนักๆที่ยินดีจะแสวงหาความสุขโดยไม่คำนึงถึงรายจ่ายนับพันนับหมื่นขึ้นไป เขาต้องเสียค่าผ่านประตูเข้ามาเป็นจำนวนเงิน30 บาทแล้วก็พร้อมที่จะจ่ายอื่นๆอีกจิปาถะโดยไม่ยอมรับการต้อนรับใดๆในแบบฟรีตลอดกาลจากผู้จัดการสถานที่ซึ่งพอรู้มาว่าเมื่อเขามาก็ออกมาต้อนรับด้วยความกังวลใจ ขณะที่เขาไปถึงนั้นเป็นเวลา 22 นาฬิกาเศษมองปราดเดียวเขาก็เห็นเสียงซึ่งแต่งกายไม่ผิดจากอาเซียมือชั้นหนึ่งทั้งหลาย ทั้งสองสบสายตากันแวบเดียวเขาเห็นเสียงเบือนหน้าไปทางประตูด้านข้างซึ่งอยู่ห่างจากเวทีพวกนักดนตรีเพียงเล็กน้อย โต๊ะว่างที่ห่างจากทางเข้านั้นมีอยู่โต๊ะหนึ่งเขาเดินผ่านสายตาหลายคู่ไปยังจุดนั้นพอลงนั่งบ่อยก็เข้ามาถามเขาสั่งวิสกี้โซดาท่ามกลางความเอ็ดอึงของดนตรีที่ประโคมขึ้นมาทันทีทันใดผู้จัดการซึ่งเป็นชายร่างเตี้ยวัยกลางคนผมบางแต่หวีเรียบแปรเดินนำหน้าหญิงสาวชาวจีนร่างเพรียวสวยสะพรั่งในกี่เผาอันรัดรูปร่างให้ยวนตายิ่งขึ้นเข้ามาเขากล่าวกับสารวัตรหนุ่มด้วยถ้อยคำอันนอบน้อม
ท่านครับผู้หญิงคนนี้เป็นของท่านครับหล่อนเป็นคนเรียบร้อยที่สุดและเป็นดาราของจำนวนทั้งหมดที่มาจากฮ่องกงนับตั้งแต่วินาทีนี้ไปกระทั่งพรุ่งนี้เช้าหล่อนเป็นของท่านครับ
เขาเป็นคนที่อารมณ์รื่นเริงตลอดเวลาเท่าๆกับเป็นคนเคร่งเครียดและจริงจังเมื่อยามปฏิบัติงานโดยเหตุนั้นเขาจึงรับนางงามจากฮ่องกงคนนั้นไว้ร่วมโต๊ะกับเขาเพื่อไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งผิดหวังไปเสียทุกอย่าง รอนพูดได้แต่ภาษาอังกฤษตอนนี้เองเขาได้มีโอกาสสับเปลี่ยนเก้าอี้เพื่อนั่งหันหน้าทางประตูที่เขาอยากจะพรวดพราดเข้าไปใจจะขาดได้ถนัด เครื่องดื่มของหญิงสาวถูกนำมาโดยปราศจากบิลเก็บเงินซึ่งเขาเองก็รู้อยู่เหมือนกันว่าผู้จัดการคงไม่สนใจอะไรนักเขาคุยกับหล่อนอยู่พักหนึ่งก็รู้ได้ว่าหล่อนเป็นไปอย่างที่ผู้จัดการคนนั้นบอกคือพยายามเอาอกเอาใจบรรจงใส่ความหวานอย่างสุดฝีมือกระทั่งเขารู้สึกว่าเป็นการกลั่นแกล้งที่ออกจะชัดเจนมากเกินไป ชั่วขณะหนึ่งที่หมดความแยแสกับหล่อนแต่ก็ไม่ทำให้หล่อนรู้สึกเพราะไพร่ไปคิดว่าเพลงอันไพเราะที่นักดนตรีกำลังบรรเลงติดต่อกันนั้นเองทำให้เขาเคลิบเคลิ้มไปมีเหตุการณ์หลายอย่างที่ดลบันดาลให้เขาต้องกลายเป็นมือเพชฌฆาตกระทั่งเป็นที่เชื่อถือของคนภายนอกทั่วไปลงว่าเขาได้จับคนร้ายรายไหนเป็นอันว่าต้องมีการตายเกิดขึ้นจริงอยู่นอกเหนือจากธรรมชาติได้ให้พรพิเศษแก่เขามีสมองเฉียบแหลมมีความว่องไวและมักแคล้วคลาดจากภัยอันตรายที่เกิดขึ้นไม่ว่าร้ายแรงเพียงใดแต่เขาก็ไม่เคยชักปืนก่อนหรือได้เตรียมปืนไว้ในมือเลยเป็นที่รู้กันว่าการสลัดปืนออกจากซองและลั่นไกนั้นเขากระทำได้ในเวลารวดเร็วราวกับเล่นกลและเขาก็เป็นนายตำรวจนักกีฬาปืนสั้นที่ขึ้นขานไม่ถูกจัดเข้าในอันดับการแข่งขันอีกต่อไป เหตุการณ์บันดาลให้เขาต้องผจญกับการต่อสู้อย่างบ้าเลือดของคนร้ายซึ่งแน่นอนเหลือเกินว่าไม่มีทางที่อันธพาลหรือขุนโจรเหล่านั้นจะหลุดมือเขาไปได้บางคนกล่าวกันว่าเพราะเขาใช้ชีวิตอยู่กับชนบทที่ชุกชุมไปด้วยโจรผู้ร้ายที่ต้องปราบกันอย่างเอาเลือดเอาเนื้อมามากเกี่ยวกับชนชาวจีนนั้นเขาทำงานติดๆกัน3ครั้งและทั้ง3ครั้งเขาได้รับการต่อต้านอย่างหนักหน่วงด้วยอาวุธปืนและในที่สุดมันก็ต้องมีการตายเกิดขึ้นครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นในย่านถนนแปลงนามเขากับตำรวจส่วนหนึ่งได้เข้าทำการตรวจค้นสถานที่หลังจากสืบทราบแน่นอนแล้วว่าภายในที่แห่งนั้นเป็นรังของเหล่าร้ายที่เดินทางมาจากไซ่ง่อนและปักกิ่งในคืนที่เขาจะเข้าทำการจับกลุ่มสายรายงานว่าจะมีการขนย้ายอาวุธร้ายแรงจำนวนหนึ่งมาด้วย ผลการเข้าปฏิบัติการแม้จะกระทำอย่างแนบเนียนและรวดเร็วเพียงไรก็ตามแต่ก็ไม่อาจที่จะรอดพ้นไปจากยามระวังเหตุของเหล่าร้ายได้จึงมีการปะทะต่อสู้กันอย่างหูดับตับไหม้ขณะนั้นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ได้มาอำนวยการต่อสู้อยู่ด้วยเขาถูกกำหนดให้เข้าทำการจับกุมทางด้านหลังส่วนด้านข้างนั้นฝ่ายคนร้ายได้เปรียบยิงตำรวจบาดเจ็บล้มตายไปแล้วความบุ่มบ่ามเลือดร้อนหรืออาจบ้าเลือดอะไรสักอย่างหนึ่งทำให้เขาวิ่งฝ่าหากกระสุนปืนไปได้ชั่วตึกหนึ่งในที่สุดเขาก็ไปตกอยู่ในวงล้อมเหล่าร้ายจำนวน4คนภายในห้องชั้นล่างม่านตาเขาเบิกโพลงไม่กระพริบเขาไม่ได้คิดอะไรในโลกนี้ต่อไปนอกจากเป้าหมายเขาสาดกระสุนจากปากกระบอกปืนคู่ชีพของเขาเข้าสู่เป้าหมายเขาเสียลูกปืนไปเพียง4ลูกสำหรับศึกด้านนั้นแล้วกำลังตำรวจก็หนุนขึ้นมาทุกคนไม่มีใครสงสัยอีกต่อไปเมื่อเห็นศพทุกศพที่นอนอยู่ในทิศต่างๆภายในห้องถูกกระสุนระเบิดหน้าตาพังว่าจะไม่เกิดจากฝีมือเขา ขวัญชัยเสียเวลายัดกระสุนใหม่เต็ม6นัดแล้วเขาก็นำตำรวจของเขาบุกขึ้นชั้นบนเขากวาดหมู่ที่2เรียบไปหมด2ศพเป็นของรองสารวัตรหนุ่มที่ดาวดวงแรกยังเงาวับนอกจากนั้นเป็นของเขาหมดเขาเสียกระสุนไป5นัดแล้วก็ค้นได้ปืนกลเบา1ลังลูกระเบิดมือเอกสารลับต่างๆจำนวนมากวิทยุรับส่งแต่ทว่ามันก็เป็นคืนที่กลิ่นคาวเลือดร้ายแรงเสนิกระไร หลังจากนั้นปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจค้นนามบัตรของหลุยมาล่าได้จากศพของเหล่าร้ายใบหนึ่งความจริงหลุยไม่ใช่ลูกโปรตุเกสแท้พ่อเขาเป็นคนเลือดนั้นแต่แม่เป็นไทยใต้เสียแต่เยาว์วัยหลุยได้รับการศึกษาในกรุงเทพแม้จะไม่ถึงขั้นมหาวิทยาลัยก็ตามชีวิตเขาแขวนอยู่กับการเดินทางและในที่สุดเขาก็หายไปหลายปีกล่าวกันว่าคนที่ไปใช้ชีวิตนักเลงที่มาเก๊ามานานปีต้องเป็นมือชั้นเยี่ยมทุกรายไป เมื่อหลุยมากรุงเทพเขาได้ติดต่อกับเต็กและวออย่างใกล้ชิดเขาใช้เงินเป็นเบี้ยพวกผู้หญิงพากันซูดปากเมื่อได้ยินชื่อเขาในที่สุดกลิ่นของเขาก็แตะจมูก CID และเมื่อนามบัตรเขาอยู่ในกระเป๋าเหล่าร้ายที่กลายเป็นศพไปแล้วกลิ่นของมันก็ยิ่งหอมยิ่งขึ้นแต่หลุยล่องหนไปเสียจากโรงแรมที่พักและไม่มีใครพบเขาอีกเลยตลอดเดือนอันค่อนข้างหนาวเย็นที่แล้วชื่อของขวัญชัยนั้นก้องเข้าไปในหมู่อันธพาลจีนหรือพวกนักเลงที่เตร็ดเตร่ในย่านชาวจีนเขาจะได้รับความรักก็จากชาวจีนที่ใฝ่สงบไม่ปรารถนาแลเห็นแผ่นดินที่ได้อาศัยทำมาหากินร่ำรวยมีความสุขลุกเป็นไฟโดยการกระทำจากชนชาติเดียวกันที่นิยมการดำรงอยู่ของชีวิตตรงกันข้ามแต่จากอันธพาลแล้วเขาจะไม่ได้รับความรักนอกจากความกลัวความเกลียดยังจับขั้วหัวใจทีเดียว การที่เสียงจากสายติดต่อกับเขาทางโทรศัพท์วันนี้เขาย่อมทราบดีว่ามันต้องมาจากบุคคลผู้เกี่ยวพันกับหลุยและบุคคลที่หาชีวิตไม่แล้วด้วยน้ำมือเขาเสียงนั้นเองได้ทวีคุณค่าของบุคคลทั้งสามให้มากยิ่งขึ้นเขามีเหตุผลต้องจิกตัวหลุยมาล่าเต็กและวอพร้อมกันนั้นเขาต้องทำงานให้หนักยิ่งขึ้นกว่าที่แล้วมาเพราะต้องสืบทราบให้ได้ว่าบุคคลทั้งสามซึ่งคบหาพาใจกันอย่างสนิทสนมใช้เงินราวกับพระราชามีเบื้องหลังอย่างไรดำเนินอาชีพแบบไหนเหตุใดหลุยส์มาล่าจึงติดต่อนักก่อวินาศกรรมเหล่านั้นเขานึกถึงถ้อยคำของเสียงสายลับผู้จงรักภักดีของเขายังไม่เคยมีต่อใครอื่นภูตเหลืองเสียงอาจหมายถึงอั้งยี่รุ่นใหม่ซึ่งมีพฤติการเป็นจีนคนหนุ่มที่มีความหมายหรือแผนงานแบบเดียวกันกับสมาคมเยาวชนทะเลพ้นทะเลอะไรนั่นเขาเหลือบไปทางเสียงก็เห็นความเฉลียวฉลาดของคนคนนั้นที่เปลี่ยนเก้าอี้นั่งอยู่ในทิศที่มองเห็นเขาถนัดสามารถมองเห็นบานประตูกระจกครึ่งไม้ครึ่งมีม่านสีเลือดหมูอันหนาที่กรุข้างในซ่อนความลับไว้เบื้องหลังหรือภายในห้องนั้นอย่างชัดเจน สายตาเสียงเหลือบมาสบกับเขาแล้วตวัดไปทางประตูเขาเห็นมันเปิดออกอย่างเชื่องช้าแล้วโลตัสหรือแม่ดอกบัวก็ปรากฏโฉมสครานของหล่อนออกมาแม่สาวฮ่องกงที่นั่งอยู่ข้างๆก็นับว่าสวยเยิ้มฉ่ำอยู่แล้วแต่เมื่อแม่ดอกบัวคนนั้นปรากฏขึ้นก็ไม่แตกต่างอะไรกับดวงดาวลุบหลู่ดวงหนึ่งกับพระจันทร์วันเพ็ญยิ่งหล่อนอยู่ในกี่เผารัดรูปร่างเห็นเอวที่คอตะโพกกลมกลึงอกผายบัวดอกงามสองดอกตั้งอยู่เหนือทรวงอกนั้นสถานในตาอย่างร้ายแรงหล่อนเดินหน่วยนาดเหมือนแกล้งตะโพกแกว่งน้อยๆเพิ่มเสน่ห์ที่เต็มไปด้วยพิษร้ายยิ่งขึ้นหล่อนผ่านเขาไปเหมือนมองไม่เห็นทันทีนั้นขวัญชัยคว้ามือของหล่อนไว้แล้วดึงค่อนข้างแรงสักหน่อยโลตัสหรือแม่ดอกบัวทำท่าจะสะบัดแต่พอเห็นหน้าเขาทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไป ยิ้มหวานผุดขึ้นทันที ยินดีที่ได้พบท่านค่ะหล่อนกล่าวเป็นภาษาอังกฤษนี่นะแม่ทุนหัวเขาพูดเป็นภาษาไทยเราก็พูดไทยเหมือนกันคนกินน้ำพริกหรือว่าเธอหนักฝรั่งหญิงสาวหัวเราะเสียงใสบ่อยเลื่อนเก้าอี้มาให้หล่อนขวัญชัยได้ยินหล่อนพูดภาษากวางตุ้งกับเพื่อนร่วมโต๊ะสาวของเขาอย่างรวดเร็วแล้วหันมาพูดกับเขาว่า คุณอยากคุยกับดิฉันหรือเปล่าคะถ้าอย่างนั้นเราปล่อยให้แม่คนนี้แกออกไปก่อนจนกว่าคุณจะเรียกแกอีกผู้จัดการเขาบอกคุณแล้วไม่ใช่เหรอคะหล่อนเป็นของคุณตลอดคืนนี้เปล่า ผู้จัดการไม่ได้พูดเหรอคะผู้จัดการได้พูดแต่เขาได้พูดตามคำสั่งใครคนหนึ่ง หล่อนหลบสายตาทันทีแล้วก็ดึงซองบุหรี่ทองคำขนาดจิ๋วออกมาเจ้าบ่อยแทรกตัวเข้ามาขัดการสนทนาตอนนี้ด้วยการนำเหล้าแก้วใหม่มาวางให้เขาขวัญชัยดึงลักกี้ออกจากกระเป๋าแล้วจุดสูบมวนหนึ่งทันทีเพลงก็กระหึ่มขึ้นหล่อนหันมองหน้าเขาแล้วชวนเขาเต้นรำทันทีเหมือนกันขวัญชัยลุกออกไปเต้นรำกับหล่อนแม้เขาจะเป็นนายตำรวจที่มีความถนัดในการใช้ปืนทุกชนิดเป็นหนักหนาแต่เขาก็เป็นนักเต้นรำที่ไม่ทำให้ผู้หญิงคนไหนต้องเบื่อหน่ายเลย โลตัสทอดแขนอันงามเปลือยของหล่อนไปเกือบจะกอดคอของเขาไว้ไม่อาจรู้ได้ว่าหล่อนใส่น้ำหอมชนิดไหนแต่ทว่ามันหอมเย็นจับความรู้สึกอย่างประหลาด เธอเป็นคนสวยเอาการอยู่มากทีเดียวนะโลตัสเหรอคะขอบพระคุณคุณก็เป็นคนน่ารักเกินกว่าที่ดิฉันจะเชื่อได้ว่าเคยยิงคนมานักต่อนักแล้ว เสียงหัวเราะของหล่อนกรอกเข้าไปในหูเขา ฉันน่ารักตรงไหนไม่ดอกบัวสีขาว หน้าตาคุณไม่น่ากลัวเลยสักนิดค่ะเสียงก็เพราะยังคนใจดีคนใจดีอย่างฉันขวัญชัยไม่ทราบว่าอะไรทำให้เขาโง่ถึงปานนั้นที่หลุดปากออกไปว่า กับความน่ากลัวของภูตเหลืองอย่างไหนดีกว่ากัน มือหล่อนที่วางบนไหล่เขาสั่นสะท้าน